สวนยางหลาย
สวนยางที่หลาย อ๋อ
ยางพาราเนี่ย
อ๋อ
อยู่อยู่ที่ใดกัน เป็นคน
มาจากฝั่งไทย
เป็นคนไทยติ
จ้ะอ๋อ
แต่ว่าพ่อแม่มันหนีมาจากฝั่งไทยครับ
แม่นบ่
มาแต่
มาจาก มาตั้งแต่ตอนใด เพิ่นเว้าบ่ผู้เฒ่าสมัยแต่เก่าเพิ่นบอกบ่
เพิ่นเว้าว่าสมัยสงครามพู้น
สมัยสงคราม
อืม
ที่เพิ่นหนีมาแม่นบ่ สงครามสมัยใด มันมีหลายสมัยเดะ
หลายสมัยสงครามจั่งใดสิแล้ว
เป็นร้อยปีได้บ่
ร้อยกว่าปีพู้นนั่นน่ะ
โอ้ เป็นร้อยกว่าปีติ ผู้เฒ่าเพิ่นเว้าอะนะ
อันนี้เออ เออ คนเฒ่าเพิ่นเว้าเปีย
อืม
แต่ก่อนนี้ฝั่งไทยนี่ก็มันก็ส่วนมากหากินก็ยาก ทำมาหากินยาก แล้วฝั่งพม่านี่หากินง่ายเนาะสมัย
อ๋อสมัยแต่กี้อะนะ อ๋อ เพิ่นเลยพากันมาอยู่ฝั่งนี้
อืมแล้วพื้น เออ พื้นที่นี่ทางนี้ก็กว้างขวาง
กว้างขวางอุดมสมบูรณ์
อืม
มาเที่ยว มาเที่ยวเล่น ได้ยินข่าวว่าแถวนี้มีหมู่บ้านลาว
เออ คนไทยเพิ่นมาเที่ยวได้เนาะ
อ๋อ
หมู่เราขึ้นไปนี่ยากเด้อ
ยาก เออแม่นอยู่
มันบ่มาไทยเนาะ
แม่นอยู่
อันนั้นพม่าบ่ว่าหยังเนาะ
อืม
มาได้
อืม นี่คือบ้าน
อันไปพุ่นท้ายตรวจ <chuckles> ไปยาก
เออ ไปเพิ่นไทยตรวจ แม่นไปยาก อยู่หมู่บ้านนี้มี
ยาก
อั่น จักหลังคาเรือน
หลังคามีประมาณร้อยปลาย
อืม
ร้อยปลาย
ทางหนองโคพู้นแต่หมู่บ้านคนลาวหลาย ทั้งไปทั้งป่าหวายสองแควพู้นคนลาวหลาย
หนองโคนนั่นบ้านน้อยกว่านี้
อ๋อ มีแต่
คนลาวนี่ประมาณมีอยู่ประมาณจัก
เท่าใดคะ
ว่าโอ้สิบปลายหิมซาวพู้นมั้ง
สิบ
ซาวกว่าบ้านเนี่ย
เหรอ ซาว ซาวกว่าบ้าน
ฮอดบ่กล้าแล้วเนาะหนองแค
อืม พออยู่
อืม
บ้านใหม่ป่าหวายบ่น้อยเนาะ
อยู่ อยู่ อั่นโซนนี้บ่ค่ะ
หนองบัวนับบ่ถือ
อยู่โซนนี้เลยแม่นบ่โซ
เอออยู่ในเขต อั่น เขตกะเหรี่ยงเขาเนี่ย
อ๋อ เขตกะเหรี่ยงเนี่ย โอ
กะเลียง
อันนี้เขาเรียก
้เป็น
กะลาง
ว่าเขตกะเหรี่ยงเนี่ย
ซาว เขตกะเหรี่ยง
กะเลียงกะลาง
อืม
อ๋อ
กะลางกับชาวเขาไทยกันชาวเขา
โอ้ ชาวเขากะเหรี่ยงกะลาง อืม
มีไปทางบ้านใหม่มันอู้ไปคือจั่งอีสานน่ะ <chuckles>
อ๋อ เว้าทางเหนือบ่
อืม
เว้า เว้า เว้าอู้เหนือ
ลาวอีหลีอีหลอ
ทางนี้มันทางนี้มันอยาก
อีหลีอีหลอ
ส่วนมากมันอยากอู้ทางเหนือหลาย
อ๋อ
ทงไม่โดงบ้านหนึ่งเคยได้ยินบ่เอออู้เคยเหนือ
เนาะโคทงดงบ่คือกันเนาะทงดงคือเหนือหลาย
บ่ต้อง
อู้
อ๋อ
คือลาวเชียงใหม่นะ
เหนือ
อ๋อ ทางเหนือ
อืม อืม
เว้าแบบทางเหนือ
อืม พ่อแม่เขาหนีมาจากเหนือกันเนาะทางเนี้ย
เออจะ อ๋อก็หนีก็อพยพมาคือกัน
ทงไม่โดงอืม
อืม
พื้นที่ทั้งพม่าที่มันซื้อกระทือ
อืมฮ้อน
อ๋อ สมัยที่
ที่ฝั่งไทยนี่ โอ้ย ราคาแพง
แพง
ฮ้อนบ่ใช่
แม่นแพงค่ะ เดี๋ยวนี้แพง
กี้
เดี๋ยวนี้ก็บ่แพงเท่าใด
โพกี้
เออ
ประมาณสิบกว่าไร่นี่ประมาณเงินพม่านี่สามล้าน สามล้านกว่า
อ๋อ
พุ่นแพง
โอ้ โอ้ย ฝั่งไทยซื้อบ่
พุ่นได้ได้หลายทั้งไทยนะทั้งพี่บ่ได้หลายดอกได้หน่อยที่ดิน
โอ้ยแพงค่ะ อืม อ๋อ